ไปเซอร์ไพรส์บ่าวน้า
สบายดีพี่น้อง
ที่เจ้าสิไปไสเกาะ
เอาอัน ซื้อโทรศัพท์ให้บ่าวน้าจ้าพี่น้อง
เพิ่นสิเพิ่นหลักซื้อเด้อพี่น้องเด้อเบาหน้าบ่ได้ฮู้ติ
บ่ยังยัง
เบาหน้าบ่ได้ฮู้พี่น้องเพิ่นสิไปเซอร์ไพรส์เด้อพี่น้องเลยแล้วรอติดตามในคลิปเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อคลิปลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้า คอยเว้าเด้อพี่น้องเด้ออันเท่าไดน้อโทรศัพท์น่ะน้อ
เก้าพันบาท
เก้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ เก้าพันถ้วนเลย
เก้าพัน หกสิบบาทแต่เพิ่นลดให้เก้าพันถ้วน
อันเว้าดังบ่ได้พี่น้องญาติทางนั้นได้ยิน
สิบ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 
โอ้บักไก่
บ่ไกลบ่ได้ยินดอกเนาะคือขนาด เพิ่นสิไปสะพายเด้อพี่น้องเด้อสะพายบ่าวหน้าอ่ามี เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเพิ่นฝากเงินมา อ่าให้อ้นซื้อโทรศัพท์ให้บ่าวหน้าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์บ่าวหน้าบ่าวหน้าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนั่นเอ้ยอ้นพี่น้องเพิ่นยังบ่ฮู้จัก ทางนี้กำลังย่างไปเดี๋ยวรอติดตามในคลิปอันลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าคลิป ที่ว่าสิเซอร์ไพรส์บ่าวหน้าว่าเพิ่นสิเป็นอะไรอาการของคนที่แบบถูกเซอร์ไพรส์นะพี่น้อง อ้นก็ยังบ่มีโมเมนต์นี้จักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนเพิ่น เพิ่นไปตลาดแต่เช้าๆอ้นก็สิมาเฮ็ดกินนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกินของอ้นต่อเด้อจ้า อ้นสิมาหั่นซี้นหมูเด้อพี่น้องเด้อ ซี้นหมูก็แข็งๆ พอเฮาใส่ช่องฟิตไว้มันเลยแข็ง เฮาสิ เอามาหั่น เป็นเปียงเด้อพี่น้องเด้อสิเอามาซอย เดี๋ยวถามอ้นกับเพิ่นสิปิ้งหรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดอะไรพี่น้องเดี๋ยวถ้าว่าเพิ่นสิซอยขั่วใส่ผักอ้นก็สิซอยขั่วใส่ผัก ถ้าเพิ่นสิปิ้ง อ้นก็สิทำแหล่ปิ้งพี่น้องเดี๋ยวถามอ้นก่อน เพิ่นสิ ปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าปิ้งกับตำบักหุ่งเพิ่นบอก เฮ็ดหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า น้องลุงก็ไปนำแม่ไปเด้อพี่น้องเด้อ ทำการปิ้ง เราต้อง แผ่เฮ็ดแบบนี้พี่น้องบางๆวันนี้ ปิ้งก็สุกไว อ้นก็สิเอือบไปพี่น้องเด้อแล้วแล้วหั่นแล้วแล้ว ใส่แป้งนัว ใส่น้ำตาล ใส่แม็กกี้ น้ำมันหอยใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่กระเทียมนะจ้า อ้นก็จะมาทับกับ ปิ้งนะพี่น้อง เอือบแล้วแล้ว สแปงเพิ่นกับบ่อยู่พี่น้องเขาสวรรค์ไปซื้อเครื่องเขาห้านเพิ่นเพิ่นสิเมื่อวิลามื้อนี้ แต่บ่ฮู้ว่าจักโมงเพิ่นสิออกมาเนาะ เจ้าของบ้านสาวพี่น้องสาวแปง สาวน้องน้อยนางใหญ่ผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อสองเพิ่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพิ่นหน่อยเด้อจ้า บ่าวแพนก็กำลังมาพี่น้อง มาฮอดขวเซ่แล้วอ่ะ บ่าวแพน ปิ้งหมูกะสุกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มีปิ้งหมูกับตำหมักหุ่งเด้อพี่น้อง อ้นสิมาปิ้ง หมูแล้วสุกแล้วซอยแล้วอ้นก็สิมาตำหมักหุ่งต่อเด้อจ้า บ่แพนเอามาฮอดเลยพี่น้อง เมียก็คอยพี่น้องเอ้ย คอยถ่าผัว ผัวมาฮอดบ่แพนมาฮอดแล้วพี่น้องอ้นก็สิพอดีเลยสิ สิซอยอันซี้นหมู อ้นก็สิมาซอยซี้นหมูแล้วจ้าพี่น้อง ซอย ปิ้งสุกแล้วก็ แบบซี้นติดหนัง ซี้นติดน้ำมันติดหนัง ตำหมักหุ่ง เสียงโทรศัพท์สาวแปงอยู่ในห้องพี่น้องเพิ่นล็อกใส่กระแจแหละ ดังอยู่ ดังแต่เช้าพู ซอยหมูแล้วก็สิให้น้องเคยอันตำมะหุ่งเลยพี่น้องตำมะหุ่งลอยผ้าเป่าแผ่น พอดีมากกับพอดีเลยกินข้าวเลย พี่น้องเคยมาฮอดพี่น้อง ตำมะหุ่งลอยผ้าโชว์พี่น้องให้ป้าหน่อยเด้อ เฮ็ดหยังบ่แพน
สบายดีพี่น้องมาพบกันนี้แล้วพี่น้องตำหุ่งลอยฟ้า
ตำมะหุ่งลอยผ้าเด้อพี่น้องเด้อน้องเคย
หายไปดุนแล้วนะพี่น้องเด้อ
สองมือหนึ่งโดน
บ่แล้ว ตำหุ่งลอยฟ้าโดนแล้ว
อ๋อ
ผมไม่ได้เห็น เอามาใส่สามสิบห้าหน่วยพ่อพี่น้อง
พอแล้วสำนักมันสิเพชร เพราะว่าตอนนี้ศพแตกแล้วพี่น้องเด้อมันหนาวอากาศเย็นศพแตก
พอแล้ว
ปากแตกอะสิ
หายแล้ว
โหนพี่น้องเบิ้งเบิ้ง <laughs> วิธีของเป่าแพทย์
เป็นนัวพี่น้อง ใส่ลงไปเลย มาหุ้งประมาณสามช้อนพอแล้วพี่น้องเลย
สาลากระแซบหลายเนาะเป็นนัวป้าปุ๊บ เป็นนัวพี่น้องเอ้ย อ่ะ
ใส่น้ำตาลพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้ชีวิตจะผมแล้ว
น่ะ มีโคลมคอมคลาเลยน้องเคยกับพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้ออ้นปรับ กล้องให้มันต่ำๆเพราะว่า โอ้ลมเนาะเพื่อนเนาะ ลมมาแท้ว่าพี่น้อง
บ้านผมมีลมเลยได้
อยู่บ้านมันมีลมเลยสิ
เออฮ้อนซะ นี่เป็นอะไรวะเนี่ยหนาวกินจากบ้านนี่กูว่า จากคันนั้นแหละ
ใส่ยังวันนี้ปลาแดกป่ะวันนี้
ไปได้พี่น้อง ใส่ประมาณสองช้อนพี่น้องเลย ใส่เค็มมันยังบ่เปื่อย
ใส่โลดสองสองฟองใส่โลดอันนี้มันจะเค็มเนาะพี่น้องเนาะ
มากินน้ำบ่อแพนด้วยพี่น้องเด้อลอยฟ้ามาอีกแล้ว
ลอยฟ้า น้องเคยเพิ่นก็มีมุกเลยพี่น้อง
มันไปจะกินตำหุ่งแซ่บมาต้องไปกินที่นครพนมเลยพี่น้อง ช่วงที่เขาแข่งเรือ
แซ่บเนาะ
โอ้แซ่บเลยนะสุดยอดเลยเขาตำ บอกแพงในสูตรนั้น มันเพื่อนเนี่ยพี่น้องว่า
ตำมะฮุ่งลอยฟ้าอะไร
แต่ว่ายังสู้เพื่อนยังบ่ได้อยู่เพราะว่าเพื่อนเป็นระดับมืออาชีพ
ใส่หมักนาวเรียบร้อยพี่น้อง
ยัง สูงๆไปเลยวะ สูงสูงครับ ซิมกันพี่น้องมาเลย
มึงเอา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 ใกล้ๆบัดนี้แฟน เอาจ่อๆเลยบัดนี้เอามาหุงใส่
หมดจะโอเคได้เนี่ย
น้ำตาลเลย
พอแล้ว ได้ เป็นเรื่องอะไรใด
เรื่องละ
อืม
เอามาหุงใส่บ่บัดนี้ ผึกซะเลยบ่ฮะ <laughs> จะได้กินอยู่ว่าพี่น้อง จะได้กินอยู่ว่าตำหุงมื้อนี้เบิ่งคักว่า
เอาหน่อย
น้องเคยก็ได้โอ้ยคักแท้ๆพี่น้อง ลอยผ้าบ่ อ๋อลอยผ้าเด้อพี่น้องเด้อพอ <laughs> ตำหุงลอยผ้า เอาเด้อจ้ามากินตำหุงลอยผ้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้วเด้อตำหุงกับพี่น้องพอ เดี๋ยวคลิปนี้กะลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้าแล้วก็บ่าวแพน
บ่าวบ่าวแฟนพาเพลินเนี่ยนะจ้าบ่าว
บ่าวแพนพาเพลิน
บ่าวแฟนสาวนก
บ่าวแพนสนุกแล้วก็แล้วก็แม่จิตพ่อแอเนี่ยเด้อจ้าลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวน้องลุงคนน่ารัก น้องนัดพ่อวันแม่น้อยพ่อวันทีเคเอสสาวนางน้อยนางง่ายผู้ไทย สาวน้อมพาแซบ กุ้งเบ้าเล่าน้องอนนท์เนี่ยเด้อจ้า สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย ลี่สวรรณเขตเนี่ยเด้อจ้า